สวัสดีครับนะ วันนี้ก็ มาตกปลาตกหมึก กันที่ บางสะพานนะ ก็จะเป็นปากคลอง อย่างนี้ เดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอกกัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะออกไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวยังไงไปติดตามชมกันครับ ไม่รู้ว่าจะ โดนอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างคลื่นลมจะแรงไหมอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามกันครับ นี่ครับมากับสมาชิก
ไม่ใช้เลยตัวเล็กอ่ะ ไอตัวเก่านี่แม่ง ไม่มีข้อแม้
อยู่ทางรังสิตอะ
นี่ครับ
จากช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ตกเลยนะ
เป็นคิวจากกัปตันสัน
ได้มาตัวเดียวแหละ ผมตกได้มาตัวเดียวแล้วก็โยนคันให้เพื่อนสมาชิกเลย
โอเคเดี๋ยวรอปลาขึ้นนะ ทางนี้ปลดก่อน
คลิปก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนมันตกนะลมมันแรงแล้วตัวผมเองก็เมาคลื่นเมาอย่างหนักเลยอะ
ยังอยู่ไหม ปลา
ก็เลยต้องพักครับแล้วรอไปตกหมึกทีเดียว
อยู่
ตามยังตามอยู่ป่ะ
ขอทางนี้ก่อน
อันนี้ก็กลับเข้ามาที่เกาะทะลุแล้วนะ
ตีแบบ
มาเริ่ม หาตีหมึกข้างเกาะคลื่นลมก็สงบผมก็
โอ้โหลอกแม่งเน่าเลยอะลอกเละเลย
ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วก็ตกหมึกไปเรื่อยๆครับ
ไม่ใช้แต่มันเลอะก่อน
เนี่ยโดนน้ำทะเลเนี่ยเป็นเชื้อ
เดี๋ยวต้องล้างสันไล
นี่นี่ตรงนี้
ตรงนี้ก็อยู่ช่วงหน้าทะลุนะ หน้ารูทะลุ
อยู่นี่ตรงก็ขูดเลยเข้าไปควักเลย
ก็ ไม่มีตัวนะ จะอยู่ตรงนี้อีกไม่นานก็จะย้ายกันไปอยู่ด้านข้างของเกาะ
ใจกับมันเนี้ย ไม่ต้องคิดจะขายใครมันอยู่กันไปอย่างนี้ นะ
ซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาขาย
ไม่ต้องคิดจะ ไป
ดูเวลาน้ำมันตายปะ
ตอนที่เราออกมานะมันเริ่มลงแล้วนะ
ตอนนั้นที่เคยมาจอดมันมีทุ่นให้ผูกนะ แต่ว่า
มันไปกับลมว่าวหมดแล้ว พายเรือไปตรงนี้
อะไรนะ
เขาพายเรือไปตรงนี้
หลุดเยอะ
ขอแบบบับเขาให้อ่ะ ได้ไหม
ไม่เอาแบบต้องพายเรือให้ไปเอานะ
อะไร ฮะ คืออะไร
โถ่
หิน
ระดับโนหนึ่งแล้ว ไม่มีคำว่าหิน
ก็ไม่เห็น
ไม่ใช่ถึงนะถ้ามาแบบนี้แต่ทำไมไม่ดิ้นเลย ลักษณะจะได้หมึกถุง
มันแรง
หมึก
หมึกเว้ย แต่ไม่ดิ้นเลยอะจับเบามาก
โอ้โหของอยู่
นี่
ของมีอะไรใส่ป่ะ มีอะไรใส่ป่ะเดี๋ยวคนขี้
หนึ่งตัวครับ
ไม่มี
กระชังไปมั้งนะ กูไม่เห็นว่ะ ว่าจะคุยกับมึงเผลอนิดเดียว ฮะ
แล้วเราจะไว้ไง ไว้งั้นนะ
คุยกับมึงเผลอนิดเดียวเรียบร้อยเลยว่ะ
ดึงเข้าไปพี่เอาเรือดึงเข้าไป ปิดลอกดึง เข้าไปเอาก่อนไหม
ใจเย็นใจเย็นมันตกไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยๆ
อ๋อดึงได้อยู่ดึงไปเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเอกเลิกเลย
คลื่นไม่แรงเหมือนวันนั้น
นะ แสดงว่าชอบส้มนั้น จัด
แจ่มๆครับซ้ายแบบแจ่มๆครับ สั่นรบกวนเอากระชอนช้อนให้หน่อยแล้วกัน อ่ะ นี่ครับ อีกหนึ่งน้อน
จำได้นะ
พี่เขตอยู่ไหน
เปล่าว่ามึงจำหมายมึงได้นะมึงไม่ต้องกลัว
ไม่กุ้งพี่อยู่ไหน
อยู่หน้าเรือเลย
อ้าวอยู่ถึงแล้วเหรอ
เนี่ย
อุ้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนิดเดียว ตรงนั้นแหละมีอีกที่เดิมมึงจำได้ป่าวะ
ใช่ใช่ ทำได้
หน้าไปทางนู้นแหละไอ้ตรงหินกลางนั่นแหละ
โอ้ยผิดทางละ
ไม่ใช่ น้ำมันไหลออกยังไงว่าเรือไม่ค่อยไปเนี่ย
ลมพัดเอา
ตีใหม่ดีกว่า หลันโทษนะ
ตีกันไปตีกันไป มันกำลังกินอย่าให้เสียจังหวะ
อืม เฮ้ยหลุดเหรอ
หยุดดิ ติดป่ะ
เฮ้ยมันดึงแรงอะ
ค่อยๆเลย
ไอ้อะไรวะ
มา
มันจับตัวแน่เลย
ปล่อยลงดิ ไม่ตามแล้วมั้ง ตอนนี้
ไม่ตามไม่ตาม สันตีทางนี้ดิ
ไก่ก็ด้วย
อยู่
ตีไปตีไป
พี่เกดจำหน่อยนะ
ไหนอะ
จำโอเค
นั่นน่ะหน้าโขดนั่นเลย สามก้อนนั้นน่ะ สันมันรู้ มันแตะแค่นั้น
โหดเดียวตลอดเลยฐานจะหลุดปะ
ไม่รู้ว่า
ขอตัวเรือนะอีกสองตัวลึก
ครับ เลือก ตียาก ตอนนี้กุ้ง ของสมาชิกนานานะครับ <laughs> ชมปะการังเป็นหนึ่งตัว เดี๋ยวไปปลดกุ้งก่อน นี่ก็ได้มา3 แต้มละ
แนวนี้ตีไปเถอะ อย่าไกลเกิน
เนี่ยจับตรงนี้ จับตรงนี้
จับตรงนี้ก็ต้องเลยไปหน่อย มันพ่นขี้ตรงนี้มันกลับมาก่อนเนี่ย
มีแค่ตัวใหญ่เลย
เรือมาใกล้น่าจะถอยนะ
ตีข้างก้อนหิน
ก็ถอยไป
โอ้ทำไมมันมาง่ายขึ้นวะอ๋อ
เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้แหละ
เดินหน้ามาอีกหน่อย
เฮ้ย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 
เดินหน้าอีกสักหน่อย ยังไงวะเนี่ย
อุ้ยปลาอะไรไล่กัดมันอะ
เรียบร้อย
พายออก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ขอบคุณมากมาก หมดประจำการเลยหนักเกิน
โอ้โห
นะ อะไรไม่ตกตรงนี้ต่อ นะครับ โดนมั่งแล้ว
อยู่ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยครับนี่
อยู่ตรงนี้แหละ
นี่ ท่านขอสวิงหน่อย
อันนี้เต็ม อันนี้เต็ม
ครับตอนนี้หมึกจับนะครับแต่พอดีช่วยเพื่อนสมาชิกเอาหมึกขึ้นอยู่นะ
ตรงนี้เลย
โอ้ยเสียดายมาก
เราก็ลืมตีกลางไว้สักหน่อย จังหวะวาดไปมันไม่กลาง อ้าว เข้าไปเข้าไปเข้าไปเก็บ วิ่งเร็วไม่ค่อยจับนะ
โอ้โห
ไปทางโน้นไปหิวข้าวนะขึ้นทางนะ
จับ
หินเลยดิ สรุปว่าเอาหมด ใช่ไหม
ตอนที่ได้ก็อยู่ข้างนอกเหมือนกันนะ
พันอยู่พันข้างหน้า ใช่ไหม
ข้างหน้าคนข้างหลังคน
นี่เนี่ย ใช่แล้ว ตามเลยเฮ้ย
นี่
มุมเนี้ย
ครับนักเขียบได้แล้วครับหนึ่งตัว เจอแล้วครับโอ้โหหาตัวต้องนาน
อยู่ข้างหน้านี่
เดี๋ยวนะ
จำตำแหน่งก่อน มันว่า
ค่าเรือมาคนละเท่าไหร่กับคูณสอง
จริงอะ
พวกนั้นเหมาเรือมา เหมาเรือมาส่งแล้วก็เอาเรือมารับ
เรือมันลอยไปไหน
ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่เรือชุดเมื่อกี้
ต้องตีไปถึงทรายนะ
มีตัวเดียวเหรอ
นั่นแหละ
ไม่ตามมาใกล้ๆเลยนะ จับไกล ทุกดอก โอ้ยตึงเองไอ้บ้า ตึงเองตึงเอง
ติดหินนะดิ
เอาปลาเหี้ย
ฮะ
ปลาหลุดไปแล้ว ไอ้บ้าดึงสายตึงเลย
อ๋อไอ้เก๋าไอ้เก๋า ตึงเองตึงเองว่าตึงเอง
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดึงครับมันตึงเอง
ตึงไปไหน หรือเรือมันโยกออกวะ
เรือมันเข้าอยู่
ใหม่ดิ
นี่เรือมันเข้าอยู่เมื่อกี้สั่งออกมาจอดตรงเวิ้งซ้ายข้างนอกเลย
ไอ้บ้าตึงเอง
ไอ้เก๋าออกมาโฉบไปเลย เฮ้ย ถ้าอีกทีน่าจะเรียบร้อย
หลุดออกมาด้วย
ชุดใหญ่ไปไหนหมดแล้วชุดใหญ่
ตัดโอ้ใน แหมนึกว่าดึงขนาดตึงเองหาย ลมไปทางไหนแล้วเนี่ย
ลมเข้าแล้ว
ใช่
วันนี้ครับเมาเรือ ไม่ได้ตกไม่ได้ทำอะไรเขาเลยได้แค่หมึก2 ตัว 3 ตัว ก็บ่าย 2ละ คงจะต้องกลับละ เขายังตื่นยืน ยื้อตื้อๆกันอยู่ นี่ครับคนยังไม่ได้หมึกครับแต่ได้ปลา คนนี้ได้หมึกได้ปลาสาก บ๊ายบายเดินทางกลับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่วงแรกๆตอนที่อยู่ที่ซังผมถ่ายไม่ได้นะเมาแล้วก็ คลื่นลมแรงครับสวัสดีครับ